ไม้จิ้มฟันจำนวนมากที่ถูกปักลงบนไข่แดงของไข่สด เมื่อลองนับจำนวนดูแล้ว มีไม้จิ้มฟันทั้งหมด ยี่สิบ อัน แต่ไข่แดงยังคงเป็นลูกไม่แตก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ครับ
เนื้อของไข่ประกอบด้วยชั้นบางๆหลายๆชั้นซ้อนทับกันอยู่นะครับ ถ้าเป็นไข่ขาวจะทับกันอยู่สองชั้น แต่ถ้าเป็นไข่แดงจะซ้อนทับกันอยู่สี่ชั้นครับ ซึ่งชั้นบางๆนี้ทำให้ไข่ไก่สดสามารถทนต่อแรงอัดภายในได้ค่อนข้างมาก ไข่จึงไม่แตกนั่นเองนะครับ
ถ้าอย่างนั้นไข่เก่าที่เลยวันหมดอายุแล้วจะเป็นยังไงนะ เราจะลองใช้ไม้จิ้มฟันปักลงไปดู แค่เจอไม้จิ้มฟันอันแรก ไข่แดงก็แตกออกทันที แตกต่างจากไข่แดงจากไข่สดที่ปักไม้จิ้มฟันได้ถึง ยี่สิบ อัน พอไข่แดงจากไข่เก่าโดนไม้จิ้มฟันอันแรกจิ้มลงไป ไข่แดงก็แตกออกทันที และต้องใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มไข่แดงดูอย่างเดียวเท่านั้นหรือ จึงจะรู้ความสดของไข่ได้
เออไม่หรอกครับ ถ้าลองเขย่าไข่ดูแล้วรู้สึกแน่นๆ และเมื่อตอกไข่ออกมาแล้วพื้นที่ของอากาศด้านในมีขนาดเล็ก แสดงว่าไข่นั้นสด หรือเมื่อตอกไข่ออกมาแล้ว ไข่ขาวเหลวมีปริมาณน้อย ความสูงของไข่ขาวข้นและไข่แดงสูงเด่นขึ้นมา และเนื้อไข่มีความยืดหยุ่น แสดงว่าไข่ไก่นั้นสดครับ
ใช่แล้วครับ ถ้าไข่ขาวข้นที่รวมตัวกันเป็นก้อนเหมือนเจลลี่รอบๆไข่แดงนั้น สูงเด่นและหนาแสดงว่าไข่ใบนั้นสดใหม่
เรายังมีวิธีดูความสดของไข่ ที่คุณเองก็สามารถเช็คได้ง่ายๆมาบอกด้วยนะคะ เช็คกับไม้จิ้มฟันในส่วนที่เปียกเนื้อไข่ เมื่อใช้ไม้จิ้มฟันปักลงไปบนไข่ขาวข้นแบบนี้ ถ้าไข่ขาวข้นสูงกว่า หก มิลลิเมตร แสดงว่าไข่ใบนั้นสดสามารถรับประทานแบบดิบๆได้เลย แต่ถ้าไข่ขาวข้นหนาแค่ สามถึงสี่ มิลลิเมตรแล้วก็ ความสดของไข่จะลดลงมาเล็กน้อย เหมาะกับการทำเป็นไข่ยางมะตูมค่ะ แต่ถ้าไข่ขาวข้นหนาน้อยกว่า สาม มิลลิเมตรแล้วแล้วก็ แสดงว่าไข่ใบนั้นเก่ามาก ไม่ควรจะลวกหรือต้มเป็นไข่ยางมะตูม แต่ควรจะปรุงให้สุกแล้วค่อยกินจะดีกว่านะคะ
ถ้าไม่สามารถตอกไข่ออกมาพิสูจน์ความสดได้แล้วก็ สปันเตรียมความลับที่สองเอาไว้ให้แล้ว
ดูกันครับ
ถ้าไม่สามารถตอกไข่ออกมาดูได้ แค่ใส่ในน้ำเกลือก็รู้ความสดของไข่ได้แล้ว เป็นเรื่องจริงเหรอครับ
ค่ะ เป็นเรื่องจริงนะคะ ถ้าใส่ไข่ลงไปในน้ำเกลือก็จะรู้ได้เลยล่ะค่ะ ถ้าใส่ไข่สดลงไปในน้ำเกลือ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะจม แต่ถ้าใส่ไข่เก่าลงไป ไข่จะลอยอยู่บนน้ำเกลือค่ะ ก็จะสามารถทราบได้
หลายคนดูจากลักษณะของเปลือกไข่แล้วเลือก แล้วไข่ด้านไหนคือไข่สดกันแน่
ไหนลองเลือกดูสิ
น้ำอะไรเนี่ยฮะ
หืม
น้ำร้อนเค็ม
จับ
น้ำทะเลชัดๆเลยอู้น้ำทะเลมาให้กันกิน
เหรอ
เราเตรียมน้ำเกลือความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเช็คความสดของไข่เอาไว้แล้ว
เค็มเค็ม
ใส่ไข่ลงไปในน้ำเกลือได้เลยครับเชิญฮะ
เออครับ ได้เลยนี่ไข่สดแน่ๆอะไร
ไอ้เดี๋ยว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 ปล่อยลงพร้อมกันสิโอ้ใจเย็นสิ
อ๋อได้โอเคจัดไปเอานะ
นะอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปุ๊บลงไปเห็นไหมเนี่ย
ปล่อยปุ๊บมาไม่แตก
โอ้
ฮะไข่ลอยไข่ลอย
เห็นไหมล่ะ
เห็น
ไข่เอดีกว่าเหรอเนี่ย
เฮ้ยเห็นไหม ไข่เอคือไข่สดเหรอครับเนี่ย
งั้นลองอีกทีสิ
อุ้ยทำ
ลองดูลองดู
ปุ๊บเห็นไหมจมอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ทำไมอ่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไข่บีสีสันออกจะดูดีกว่าอีกนะเนี่ยนะ
เฮ้ยใครเขาดูสีไข่ไก่กันเล่า
จริงเหรอเนี่ย
โอ้สรุปบีคือไข่เก่าเหรอเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอก็นั่นสิงง
ลักษณะของเปลือกไข่บอกอะไรไม่ได้เลย เพราะไข่เก่าลอยอยู่บนผิวน้ำ แต่ไข่สดใหม่ กลับจมลงใต้น้ำ
ยังไงเนี่ยยังไง
เออมันจมมาสิมันจมมันสดอะไอ้ที่ลอย
จมนะเออใช่
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ
ไม่สด เนี่ยเนี่ยไอ้ที่ลอยเนี่ยเน่า
เพราะอะไรเนี่ย
การที่ไข่เก่าลอยน้ำได้ เป็นเพราะบนเปลือกไข่จะมีรูเล็กๆจำนวนมากที่ตาเรามองไม่เห็น ซึ่งความชื้นจะระเหยออกจากรูนี้นะคะ ทำให้ไข่เบาขึ้น แล้วก็อากาศผ่านเข้าไปได้ จนเกิดเป็นฟองอากาศขึ้น ระหว่างเยื่อบางๆ และเปลือกไข่ยิ่งไข่เก่าเท่าไหร่ฟองอากาศก็ยิ่งเยอะขึ้น ทำให้เกิดแรงพยุงตัว ไข่จึงลอยบนน้ำได้ค่ะ
เมื่อดูเปลือกไข่ให้ดีๆแล้ว จะเห็นว่า มีรูเล็กอยู่บนเปลือกไข่เป็นจำนวนมาก